สวัสดีค่ะ THE BEE STUDIO สถานีเสียงอ่านหนังสือดีๆ กับอะไรดีๆที่อยากจะแบ่งปันค่ะ วันนี้ยินดีนำเสนอเสียงอ่านหนังสือในชื่อเรื่อง รู้ตัวทั่วพร้อม การปฏิบัติธรรมที่ทำได้ในชีวิตประจำวัน ของเขมรังสี ภิกขุ ปกใน รู้ตัวทั่วพร้อม การปฏิบัติธรรมที่ทำได้ในชีวิตประจำวัน เขมรังสี ภิกขุ วัดมเหยง ตำบลหันตรา อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ศูนย์ ดับเบิลยู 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 ดอท มเหยง ดอท โอ อาร์ จี จำนวนพิมพ์ ห้าพัน เล่ม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในหัวข้อเรื่อง ร่างกายนี้เป็นทุกข์ การปฏิบัติธรรมนั้นเป็นเรื่องที่จะต้องให้เป็นไปในชีวิตประจำวัน หมายถึงว่าชีวิตประจำวันของเราจะต้องมีการเคลื่อนไหว ร่างกาย มีการงาน มีภารกิจส่วนตัวบ้าง ส่วนรวมบ้าง เรียกว่ามีการกระทำออกไปทางกาย ทางวาจา ทางใจ ชีวิตเราไม่ได้นิ่งอยู่กับที่ตลอดเวลา ไม่มีใครจะมาอยู่กับที่ได้ตลอดเวลา คือนั่งอยู่ตลอดเวลาไม่ได้ จำเป็นต้องเคลื่อนย้าย เปลี่ยนอิริยาบถ เพราะอย่างน้อยร่างกายนี้มันมีทุกข์ นั่งไปนานก็เป็นทุกข์ ปวดเมื่อยก็จำเป็นต้องเคลื่อนย้าย เปลี่ยนอิริยาบถ เป็นยืนบ้าง เดินบ้าง นั่งบ้าง นอนบ้าง ไม่ว่าจะอิริยาบถไหน ก็ตกอยู่ในสภาพที่เป็นทุกข์ทั้งนั้น แม้แต่อิริยาบถนอน ซึ่งเราอาจจะชอบ แต่ถ้าให้นอนตลอดเวลาได้ไหม แม้แต่นอนคืนหนึ่ง เราก็ยังต้องพลิกตัว ไม่สามารถจะอยู่ในท่าเดียวได้ นั่นก็เพราะว่ามันเป็นทุกข์ ร่างกายนี้มันเป็นทุกข์ ต้องเปลี่ยนแปลงอิริยาบถตนอยู่เรื่อย เพื่อผ่อนคลายความทุกข์ นอกจากนี้ชีวิตของเราก็ต้องมีการกิน มีการขับถ่าย มีการทำอย่างอื่น เรียกว่าเป็นการงาน เช้าขึ้นมาก็ต้องลุกไปล้างหน้า แปรงฟัน เข้าห้องน้ำ ห้องส้วม มีการอาบน้ำ ถึงเวลาก็จะต้องทานอาหาร ต้องมีการล้างถ้วยล้างชาม มีการนุ่งห่มเสื้อผ้า มีการกวาด การถู มีการที่จะต้องทำภารกิจที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราอย่างนี้ทั้งนั้น นอกจากนี้ยังมีงานเกี่ยวข้องกับสังคม เกี่ยวกับหน้าที่ที่เรารับผิดชอบให้กว้างขวางออกไป เช่น เราต้องทำงานเพื่อหาเงินมาจุนเจือชีวิตของตนเองและครอบครัว จึงต้องมีการเดินทาง มีการพบปะ มีการใช้สมองคิดอ่าน เคลื่อนไหวร่างกาย สรุปแล้วชีวิตจะต้องหมุนไปในการยืน เดิน นั่ง นอน คู้ เหยียด เคลื่อนไหว ทำ พูด คิด กิน ดื่ม ขับถ่าย เป็นไปอยู่อย่างนี้ในชีวิตประจำวัน เรื่องเวลาและโอกาสของการปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวัน ส่วนเราจะปฏิบัติธรรมให้เป็นไปในชีวิตประจำวันได้หรือไม่ ตามหลักคำสั่งสอนของพุทธศาสนานี้ พระองค์ทรงแสดงว่าการปฏิบัติธรรมนี้เป็นอกาลิโก ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล ฉะนั้นก็ต้องปฏิบัติได้ เจริญภาวนา เจริญสติ เจริญกรรมฐาน หรือปฏิบัติธรรมได้ในชีวิตประจำวัน ถ้าเป็นอย่างนี้ เราเข้าใจอย่างนี้ เราก็จะไม่บอกว่า ฉันไม่มีเวลาปฏิบัติ ถ้าหากว่าเรายังมีการหายใจอยู่ ถือว่านั่นแหละเรายังมีเวลาปฏิบัติ ผู้ที่ไม่มีเวลาปฏิบัติคือ คนที่ตายไปแล้ว หมดลมหายใจไปแล้ว ถ้ายังมีจิตใจอยู่ ยังเป็นคนอยู่ หรือไม่ได้สลบอยู่ ตลอดเวลายังตื่นอยู่ จะต้องมีเวลาปฏิบัติ เพียงแต่เราต้องเข้าใจ และก็ตั้งใจ อันดับแรก เราทำความเข้าใจไว้ก่อนว่า การปฏิบัติธรรมนั้นสามารถทำได้ในชีวิตประจำวัน ก่อนอื่นเราเข้าใจไว้อย่างนี้ ถ้าเราไม่ทำความเข้าใจอย่างนี้ มันจะปิดกั้นการปฏิบัติธรรม คือเราจะไม่ยอมฝึกฝนที่จะเจริญสติสัมปชัญญะ คอยแต่ว่าถึงเวลามานั่งขัดสมาธิ หรือมานั่งพับเพียบ หรือมานั่งอยู่ต่อต่อหน้าพระพุทธรูปถึงจะปฏิบัติ ยิ่งไปกว่านั้นบางคนก็อาจจะต้องเข้าวัดถึงจะได้ปฏิบัติ อยู่บ้านปฏิบัติไม่ได้ มันจะกลายเป็นอย่างนั้น ก็จะเสียโอกาสไป เรื่องเพียรพยายามที่จะระลึกรู้สึกตัวอยู่เสมอๆ ฉะนั้นลำดับแรกเราต้องทำความเข้าใจว่าการปฏิบัติกรรมฐานทำได้ทุกเวลา ทำได้ทุกโอกาส ปฏิบัติอย่างไร ก็คือการระลึกรู้สึกตัวขึ้น ที่เราปฏิบัติก็คือเพียรพยายามที่จะระลึกรู้สึกตัว เรียกว่าอาตาปี สัมปชาโน สติมา มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ อาตาปี คือความเพียร สติคือความระลึกได้ สัมปชัญญะคือความรู้ตัว การพิจารณาหมั่นเพียรที่จะระลึกรู้สึก ตัวอยู่เสมอๆ ทุกขณะให้ได้มากที่สุด ส่วนมันเผลอไปก็ปล่อยไป ในหัวข้อเรื่องเพียรพยายามที่จะระลึกรู้สึกตัวอยู่เสมอๆ ฉะนั้น ลำดับแรก เราต้องทำความเข้าใจว่าการปฏิบัติกรรมฐานทำได้ทุกเวลา ทำได้ทุกโอกาส ปฏิบัติอย่างไร ก็คือการระลึกรู้สึกตัวขึ้น ที่เราปฏิบัติก็คือเพียรพยายามที่จะระลึกรู้สึกตัว เรียกว่าอาตาปี สัมปชาโน สติมา มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ อาตาปีคือความเพียร สติคือความระลึกได้ สัมปชัญญะคือความรู้ตัว การพิจารณาหมั่นเพียรที่จะระลึกรู้สึกตัวอยู่เสมอๆ ทุกขณะให้มากที่สุด ส่วนมันเผลอไปก็ปล่อยไป แต่เราควรพยายามให้มีสติมากขึ้นในวันหนึ่งวันหนึ่ง แต่ก็จะต้องเข้าใจต่อไปว่าเอาสติไปตั้งไว้ที่ไหน ไประลึกที่ไหน สติต้องมีที่ตั้ง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องรู้ ต้องศึกษา ทำความเข้าใจ ที่ตั้งของสติมีอะไรบ้าง ให้รู้จักที่ตั้งของสติที่เรียกว่าสติปัฏฐาน ซึ่งมีอยู่สี่ คือ กาย เวทนา จิต ธรรม หมั่นประกอบความเพียร มีสติตั้งไว้ที่ฐานทั้งสี่ คือ ระลึกที่กาย ระลึกที่เวทนา ระลึกที่จิต ระลึกที่ธรรม อยู่เนืองๆ ในขณะที่ระลึกรู้ไปนั้น พยายามที่จะฝึกไม่ให้ยินดียินร้ายด้วยการ ละอภิชฌา และโทมนัส ตามธรรมดาของปุถุชนมักจะตกไปข้างยินดีบ้าง ยินร้ายบ้าง ถ้าอารมณ์ที่ถูกใจก็ยินดี เช่น รูปสวย เสียงเพราะ กลิ่นหอม รสอร่อย ก็มักจะยินดีพอใจ แม้แต่ความสงบ ซึ่งเป็นความสุขที่เกิดขึ้นในใจ โดยไม่มีอามิส ไม่ได้อิงรูปสวย เสียงเพราะ กลิ่นหอม รสอร่อย ซึ่งเมื่อเกิดความสุขจากการปฏิบัติ ก็มักจะเกิดความพอใจ ติดใจ เรียกว่าอภิชฌา หรือธรรมตัณหา ทีนี้ในการปฏิบัติก็จะต้องพยายามฝึกไม่ให้เกิดความยินดีติดใจ และก็ไม่ให้เกิดความยินร้าย โทมนัส ในอารมณ์ที่ปรากฏ ขณะรับรู้อารมณ์อันใดก็สำรวมระวังไม่ให้เกิดความยินดี ยินร้าย การที่จะเกิดการยินร้ายก็คือ ขณะได้รับอารมณ์ที่ไม่ถูกใจ ไม่ชอบใจ เช่น ภาพไม่สวย เสียงไม่เพราะ เสียงหนวกหู เสียงด่า เสียงว่า กลิ่นเหม็น รสไม่อร่อย เครื่องสัมผัสทางกาย ที่ไม่ดี คือ ร้อนไป เย็นไป ตึงเกินไป แข็งเกินไป ทำให้เกิดความเจ็บ ความปวด ไม่สบายกาย จิตใจก็มักเกิดความยินร้าย คือไม่พอใจ กลุ้มใจ ขัดเคืองใจ หรือนั่งไปจิตใจไม่สงบ มันฟุ้งซ่าน เกิดความยินร้าย ไม่ชอบใจในความไม่สงบ อย่างนี้ต้องฝึกทำจิตให้เป็นกลาง คือไม่ตกไปในข้างยินร้าย หรือข้างยินดี มีความเพียร มีการระลึกได้ มีความรู้สึกตัว มีการพิจารณาและอย่ายินดียินร้าย ระลึกรู้กายอยู่เนืองๆ ระลึกรู้เวทนาจิตธรรมอยู่เนืองๆ ฝึกไปอย่างนี้ในชีวิตประจำวัน ในหัวข้อเรื่อง หมั่นระลึกรู้ กายเวทนาจิตและธรรม ประการที่หนึ่ง รู้กาย มีอะไรบ้าง กายที่จะต้องระลึกก็มีลมหายใจเข้าออก อิริยาบถใหญ่ทั้งสี่ คือ ระลึกรู้กายในขณะนั่ง ขณะยืน ขณะเดิน ขณะนอน นั่งก็ให้รู้เข้ามาที่ท่าทางของกายที่นั่ง ยืนก็ให้รู้เข้ามาที่ท่าทางของกายที่ยืน เดินก็รู้การก้าวไปแต่ละก้าว นอนก็รู้ในท่าทางของกายที่นอน นอกจากนี้ก็ให้รู้กายในอิริยาบถย่อยด้วย เช่น การคู้ การเหยียด การก้ม การเงย การแลไปข้างหน้า เหลียวไปข้างซ้าย ข้างขวา เดินหน้า ถอยหลัง ขยับตัวเคลื่อนไหวร่างกาย อิริยาบถย่อย ให้พยายามระลึก ให้พยายามรู้สึกตัวในชีวิตประจำวันของเรา ก็จะมีอย่างนี้ มีลมหายใจเข้าออก มีอิริยาบถยืนเดินนั่ง นอน มีการคู้เหยียดเคลื่อนไหว ให้พยายามระลึกรู้สึกตัว อยู่ในขณะที่กายกำลังปรากฏอย่างนั้น พยายามอยู่บ่อยๆ เนืองๆ ประการที่สอง รู้เวทนา ระลึกรู้เวทนา เวทนาก็คือการเสวยอารมณ์ สุขเวทนา คือความสบาย ทุกขเวทนา คือไม่สบาย อุเบกขาเวทนา คือเฉยๆ ไม่สุข ไม่ทุกข์ ก็พยายามระลึกรู้ถึงความรู้สึก เช่น มันไม่สบาย ก็ระลึกรู้ถึงความไม่สบาย แต่อย่าไปยินร้ายด้วยพยายามฝึกจิตรับรู้ แต่ไม่ยินร้าย ไม่เกลียดชัง ไม่ปฏิเสธ ไม่กระวนกระวายด้วย เวลามันเกิดสุขเวทนาสบายขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นสบายกายสบายใจ รับรู้แต่ไม่เข้าไปยินดี รู้แล้ววางเฉย เวลามันเกิดอุเบกขาเฉยๆ ก็ให้รู้ ไม่หลง แล้วสังเกตพิจารณาความเฉยๆ ประการที่สาม รู้จิต เพียรพยายามให้มีสติสัมปชัญญะ รู้สึกที่จิตใจ เวลาจิตมันคิดนึก ให้รู้ทัน เดี๋ยวมันคิดออก ก็รู้อีก รู้ความคิด จิตมันจะแวบไปแวบมา ซัดส่ายไปในอารมณ์นั้น อารมณ์นี้ คอยติดตาม รู้เท่าทันจิตอยู่เสมอ ประการที่สี่ รู้ธรรม เพียรมีสติสัมปชัญญะ พิจารณาธรรมในธรรม เช่น อาการในจิตให้ดูว่าขณะนี้มันมีอาการ มีความรู้สึกอย่างไร ในจิต มีราคะ มีโทสะ หรือมีโมหะ บางทีมัน ก็มีความโกรธ ขุ่นมัว เศร้าหมอง เร่าร้อน ฟุ้งซ่าน บางทีมันก็หงุดหงิด บางทีมันก็ท้อถอย หรือสงสัย ปฏิบัติไปเกิดความสงสัย จะใช่หรือไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนี้ ปฏิบัติอย่างนี้จะถูกหรือผิด พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ เป็นอย่างไร มีจริงหรือ คิดสงสัยเรื่อยไป ก็ให้ระลึกรู้ลักษณะความสงสัยว่า คือธรรมชาติอย่างหนึ่ง เรียกว่าธรรม ธรรมเป็นธรรมชาติ พิจารณาธรรมก็คือพิจารณาธรรมชาติ ความสงสัยก็เป็นธรรมชาติ ความโกรธก็เป็นธรรมชาติ ความรักก็เป็นธรรมชาติ เป็นสิ่งที่มีอยู่จริงๆ ฉะนั้นก็สังเกตไปว่ามันมีอาการปฏิกิริยาอย่างไร เวลาเห็น มีสติระลึกรู้การเห็น แล้วรู้สึกอย่างไร ชอบหรือไม่ชอบ หรือเฉยๆ เวลาได้ยิน สติระลึกรู้สภาพได้ยิน แล้วก็สังเกตดูใจตัวเองว่ารู้สึกอย่างไร ชอบหรือไม่ชอบ เวลาได้กลิ่นก็ระลึกรู้ แล้วก็ดูใจ เวลาลิ้มรสอาหารก็ระลึกรู้ ลักษณะการรู้รส แล้วก็ดูใจขณะสัมผัสทางกาย ความรู้สึกเย็น ร้อน อ่อน แข็ง หย่อน ตึง มากระทบกาย รับรู้สังเกตดูแล้วก็ดูใจว่ารู้สึกอย่างไร หมายถึงมีการกำหนดไปในทวารทั้งหกคือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ซึ่งเป็นอายตนะ อายตนะคือสิ่งเชื่อมต่อ อายตนะภายในก็คือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ อายตนะภายนอกก็คือ รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ โผฏฐัพพะคือ เครื่องกระทบกาย เช่น คือ เย็นร้อนอ่อนแข็ง หย่อนตึง ส่วนธรรมารมณ์คือเครื่องกระทบใจให้มีสติพิจารณารู้เท่าทันไปนี้ คือชีวิต คือธรรมชาติจริงๆ ไม่ใช่ชีวิตจริง โดยสมมุติของเราว่า เราชื่อนี้นั้นชื่อนี้ เราทำงานตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ เราเป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นลูก อย่างนี้เป็นความจริงโดยสมมุติ แต่โดยเนื้อแท้แล้วไม่ใช่ความจริง การปฏิบัติธรรมไม่ใช่ไปนึกคิดอย่างนั้น ในหัวข้อเรื่อง พิจารณาธรรมชาติตามความเป็นจริง การปฏิบัติธรรมเจริญวิปัสสนา ท่านให้รู้ถึงธรรมชาติที่มีอยู่จริงๆ เช่น เห็น ได้ยิน รู้กลิ่น รู้รส รู้สัมผัส คิดนึกว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สัตว์บุรุษ ตัวตนของตัวตนเรา เขา เพื่อจะให้รู้ว่าสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเพียงธรรมชาติ ธรรมชาติก็หมายถึงว่าปฏิเสธความเป็นสัตว์บุคคล การเห็นมันเป็นเพียงธรรมชาติชนิดหนึ่ง ไม่ใช่เราเห็น ไม่ใช่คนเห็น แต่ปุถุชนจะหลงยึดว่าเป็นเรา ได้ยินก็ว่าเราได้ยิน แต่แท้จริง มันเป็นธรรมชาติชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้น ทำหน้าที่ได้ยินแล้วก็ดับลง รู้กลิ่น รู้รส รู้สัมผัส คิดนึกนี้คือธรรมชาติแต่ละชนิด แต่ละอย่างที่มันปรากฏเกิดขึ้นและดับไป ปฏิบัติธรรมก็เพื่อจะให้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้คือธรรมชาติ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เขา ไม่ใช่สัตว์ บุคคล ไม่ใช่ตัวตนของเรา เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไปตามธรรมดา จะเรียกว่าเป็นสิ่งต่างๆ หรือธรรมชาติที่มันมีมา มันเป็นโดยอิงอาศัยกัน เพราะมีสิ่งนี้จึงเกิดสิ่งนี้ เพราะสิ่งนี้ดับ สิ่งนี้จึงดับ ไม่ใช่ว่ามันเป็นสัตว์ เป็นบุคคล ไม่ใช่เป็นตัวตนแห่งความเป็นของเรา ต้องการให้เห็นความจริงอย่างนี้ ในหัวข้อเรื่อง ปัญญาแท้ แต่ท่านทั้งหลายก็อาจจะคิดว่าไม่เห็นจะน่าอัศจรรย์วิเศษอะไร การรู้อย่างนี้เราก็รู้แล้ว ชีวิตก็คือธรรมชาติ ไม่ใช่สัตว์ บุคคล ก็รู้อยู่แล้ว อันนี้มันเป็นความรู้แบบฟัง แล้วเข้าใจจากการคิดนึก มันไม่ใช่การเห็นจริง ที่ปฏิบัตินั้นก็ต้องการให้เห็นด้วยตัวของตัวเอง เห็นแจ่มแจ้ง ชัดเจน ประจักษ์เฉพาะหน้า ไม่ได้คิดเอา นึกเอา ไม่ใช่เรามาคิดสรุปเอาเองว่า มันไม่ใช่สัตว์ บุคคล ตัวตน อย่างที่เราเคยฟัง เราคิดอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่ยังไม่ใช่เป็นปัญญาแท้ ปัญญาแท้จะต้องเกิดจากการเห็นด้วยตัวเอง เกิดญาณ เกิดความรู้ เกิดความแจ่มแจ้งขึ้น ชัดเจนขึ้นว่าสิ่งที่ปรากฏเหล่านี้เป็นเพียงธรรมชาติจริงๆ ปราศจากความเป็นสัตว์ เป็นบุคคลจริงๆ ทีนี้การจะรู้เห็นอย่างนี้ได้ จำเป็นต้องพยายามที่จะระลึกศึกษา พิจารณาอยู่เสมอ คือจะต้องใส่ใจสังเกตติดตาม ระลึกรู้ ระลึกเป็นตัวที่จะคอยจับอารมณ์ เป็นตัวที่ไม่เผลอ ไม่ให้เผลอ คือไม่ให้เผลอไปว่า ขณะเห็น ขณะได้ยินเป็นต้นนั้น ไม่ให้เผลอว่าจะต้องใส่ใจกำหนดรู้ เวลาเดินก็ไม่เผลอล่องลอยไปเรื่องอื่น ให้เกิดการระลึกขึ้นมา ขณะระลึกอยู่ก็ศึกษา ตัวศึกษามันเป็นตัวสัมปชัญญะ เป็นตัวปัญญาคือสังเกตพิจารณา แต่ไม่ใช่คิดนึกพิจารณาแบบยืดยาวเป็นเรื่องเป็นราว แบบนั้นไม่ใช่ การศึกษาในการปฏิบัติเป็นการศึกษาแค่ปัจจุบันขณะ แล้วก็ผ่านไป สิ่งที่ปรากฏเป็นปัจจุบัน มันชั่วขณะนิดเดียว แวบเดียว แล้วก็หมดไป เกิดขึ้นแวบเดียว หมดไป พอระลึกรู้ ชั่วขณะแวบเดียว แล้วก็ผ่านไป แล้วก็ระลึกรู้ พิจารณาอันใหม่ แล้วก็ผ่านไปอีก แล้วก็ระลึกรู้ พิจารณาอันใหม่ อันใหม่ อันใหม่ รุดหน้าเรื่อยๆ ไป แม้ว่ามันไม่ชัดเจน มันไม่ชัดเจน ก็ต้องผ่าน ไป จะมัวเก็บมาคิดนึกอีก มันก็ไม่ชัดแจ่มแจ้งได้ มันจะกลายเป็นความคิดนึกเอา เพราะสิ่งที่ปรากฏให้รู้มันดับไปแล้ว มันเกิดชั่วแวบเดียวแล้วดับไป อย่างขณะได้ยิน อย่างนี้ พอได้ยินปุ๊บ มันก็ดับไป ถ้าจะรู้จะเห็น จะแจ่มแจ้ง มันต้องแจ่มแจ้งขณะที่กำลังได้ยิน แล้วรู้ชัดขณะนั้นว่า เออ สภาพที่ได้ยินก็คือธรรมชาติที่ปรากฏ ไม่ใช่สัตว์บุคคล แล้วดับลง และรู้พร้อมไปขณะนั้น ไม่ได้ โดยไม่ได้คิดเอา รู้ขณะนั้น และต้องรู้บ่อยๆ รู้มากขึ้น เพราะสิ่งที่ปรากฏให้รู้คือธรรมชาตินี่ มันปรากฏอยู่ตลอดเวลา หมายถึงว่ามันทยอยทยอยกันเกิดขึ้นมา เกิดขึ้นมา แล้วก็ทยอยกันดับไป ดับไป แต่มันมีสภาวะธรรมมากมายที่เกิดดับ อย่างนี้ อย่างที่กายนี้ เราสังเกตดูว่ามีมากไหม มีเย็น มีร้อนไหม มีตึง มีหย่อนไหม มีแข็ง มีอ่อนไหม มีเคลื่อนไหว มีปวด มีเจ็บ มีเมื่อยไหม มีเมื่อย มีไหม มีธรรมชาติหลายอย่างปรากฏที่กาย จิตใจก็เหมือนกัน มันมีอยู่ตลอดเวลาไหม จิตใจนึกคิด ความนึกคิดมีอยู่ตลอดไหม เดี๋ยวนึก เดี๋ยวคิด เดี๋ยววิพากษ์ วิจารณ์ ก็รู้ไป ความและความรู้สึกในจิตใจ มีอยู่ตลอดเวลาไหม เดี๋ยวรู้สึกชอบบ้าง ไม่ชอบบ้าง สงบบ้าง ไม่สงบบ้าง ขุ่นมัวบ้าง ผ่องใสบ้าง ตรึกบ้าง ฟุ้งบ้าง อะไรต่างๆ นี่มีอยู่ตลอดเวลา แต่มีแล้วก็หมดไป หายไป แล้วก็เกิดใหม่ แล้วก็สลายไป สลับสับเปลี่ยน เดี๋ยวชนิดนี้ เดี๋ยวชนิดนั้น ต่างๆมากมาย หัวข้อเรื่อง ธรรมชาติมีความเกิดดับเป็นธรรมดา นี่คือธรรมชาติ ถ้าไม่สังเกตไม่พิจารณาดู จิตก็ถูกอุปทาน ยึดเหมา เอาเป็นตัวตน เป็นคน เป็นสัตว์ เป็นบุคคล เป็นเรา เป็นของเราขึ้นมา ก็เรียกว่าเป็นการหลงผิด เห็นผิด หลงตลอดไปทุกๆชาติ เรื่อยๆไปก็ไม่พ้นทุกข์ การจะพ้นทุกข์นี่จะต้องมีปัญญารู้จริง คือรู้จักชีวิตตนเองอย่างแท้จริงว่ามันเป็นเพียงธรรมชาติ ไม่ใช่สัตว์ บุคคล ตัวตน เราเขา รู้อย่างแจ่มชัด จึงจะทำลายกิเลสต่างๆ จะได้พ้นทุกข์ คือ ชีวิตจะได้ไม่ก่อตัวขึ้นมาอีก ธรรมชาติอันนี้มันจะไม่ก่อตัวขึ้นมาอีก ถ้ายังมีความไม่รู้ คือความหลง ความยึดผิดเห็นผิดอยู่ มันก็เท่ากับมีเหตุมีปัจจัยที่จะทำให้มันก่อตัวขึ้นมา เมื่อก่อตัวขึ้นมาแล้วก็จะทุกข์ คือมันก่อเอาสิ่งที่เป็นทุกข์เกิดขึ้น ร่างกายทุกส่วนนี้เป็นที่ตั้งของทุกข์ มีกายส่วนไหนที่ก็จะมีทุกข์ส่วนนั้น ต้องมีปวด มีเจ็บ มีเมื่อย มีร้อน มีหนาว มีไม่สบาย ทุกส่วนมันจะสลายตัวอยู่ตลอดเวลา มีจิตใจก็ต้องเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลา เห็น ได้ยิน รู้ กลิ่น รู้รส ถ้าพิจารณาจริงๆ จะเห็นว่ามันเป็นทุกข์ เป็นทุกข์เพราะมันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ฉะนั้น การที่จะเกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริง ถอนความยึดถือเป็นสัตว์ บุคคล ตัวตน เรา เขา นั้น ก็ต้องมีสติคอยระลึก คอยพิจารณาสังเกตดูธรรมชาติในตนนี้ จนเห็นว่ามันเกิดดับ ธรรมชาติแต่ละชนิดนี้จะมีการเกิดดับ เกิดแล้วดับไป เกิดแล้วดับไป หมดไปหมดไปมากมายรวดเร็ว ทุกอย่างมีแต่หมดไปสิ้นไป ดูไปตรงไหนก็หมดไปสิ้นไป จึงเกิดปัญญาว่าไม่เที่ยง เป็นทุกข์ บังคับไม่ได้ มันก็จะทำลายความเป็นตัวเป็นตน ทำลายความยึดถือเป็นตัวเป็นตน ก็จะเป็นผู้ที่มีจิตใจสะอาดบริสุทธิ์ขึ้น เพราะไม่มีสิ่งอันเป็นที่อาศัยของกิเลสต่างๆ คืออวิชชา หรือความไม่รู้ เพราะเมื่อมีอวิชชาตัณหาก็ตามมา อุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่น กิเลส โลภะ โทสะ โมหะ ฟุ้งซ่าน หงุดหงิด กิเลสต่างๆมากมาย มันจะตามมาเป็นขบวน เพราะความไม่รู้จริงนี่เอง ถ้าทำลายความไม่รู้ออกไป ก็ไม่มีกิเลสต่างๆ ที่จะตามเกิดขึ้นมาในจิตใจได้ การที่จะกำจัดอวิชชาความหลงให้หมดสิ้นได้ จำเป็นที่จะต้องฝึกฝน ประพฤติปฏิบัติ การปฏิบัติสามารถทำได้ในชีวิตประจำวัน ก็ลองฝึกทำ แม้แต่ขณะนี้ก็ฝึกทำได้ ขณะนี้ฟังไปก็ระลึกรู้สึกตัวไปด้วย ทำได้ไหม ระลึกรู้การได้ยินเสียง รู้ความนึกคิด ระลึกรู้ความรู้สึก ว่าใจรู้สึกอย่างไร บางขณะก็ระลึกรู้กาย รู้สึกกายนิ่ง รู้สึกกาย รู้สึกกายเคลื่อนไหว รู้สึกลมหายใจ ระลึกรู้การได้ยิน ระลึกรู้การเห็น ระลึกรู้ความนึกคิด ระลึกรู้ความตรึก ความชอบ ไม่ชอบ ความสงบ ความไม่สงบ แล้วก็เห็นว่าสิ่งเหล่านี้มีแล้วก็สลายไป หมดไป นี่แหละคือได้ปฏิบัติธรรมแล้ว ในหัวข้อเรื่อง สติเกิดกุศลเกิด ขณะได้ยินระลึกรู้ขณะหนึ่ง สติเกิดขึ้นขณะหนึ่งแล้ว นั่งอยู่ก็มีสติระลึกรู้ ขยับตัวก็ระลึกรู้ ได้สติขึ้นมาขณะนั้น เคลื่อนไหวไปมีสติรู้ทัน ไม่เคลื่อนไหวไปด้วยความหลง แต่เป็นการเคลื่อนไหวไปด้วยสติ สตินั้นเป็นธรรมที่ประกอบกับกุศล ถ้าเกิดการระลึกขึ้น คือการมีสติขึ้น ขณะนั้นจิตจะต้องเป็นกุศล กุศลจิตก็เกิดขึ้น ฉะนั้นถ้าใครหวังว่าจะสร้างกุศลให้เกิดขึ้นให้มากๆ ก็เจริญสติให้เกิดขึ้น ถ้าสติเกิดขึ้น กุศลก็เกิดขึ้น ก็เท่ากับว่าในชีวิตประจำวันนั้นทำกุศลได้ตลอด ทำบุญได้ตลอด เดินไปมีสติ ก็เท่ากับเดินไปด้วยบุญกุศล นอนมีสติ รู้ไปก็นอนด้วยบุญกุศล เวลาคิดมีสติ ก็คิดด้วยบุญกุศล คูเหยียดเคลื่อนไหว มีสติรู้ทัน ก็คูเหยียดเคลื่อนไหวด้วยบุญกุศล ทำบุญอยู่ตลอดเวลา สร้างกุศลอยู่ตลอดเวลา อย่างนี้